เปลี่ยนบรรยากาศไปดูกิจกรรมดีๆในชุมชนกันบ้างนะครับ ความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องชาวยะลานะครับ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเอามื้อสามัคคีที่ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนจังหวัดยะลา ที่ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลานายอำนาจชูทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานำนายอำเภอปลัดอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเอามื้อสามัคคี และถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ กล่าวคำปฏิญาณตนเราทำความดีด้วยหัวใจจำนวนสามครั้ง และร่วมกันปลูกต้นพุทรานมสดปรับปรุงภูมิทัศน์ เยี่ยมชมโครงการโคกหนองนา ภายในศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนยะลา
ทางนี้กระทรวงมหาดไทยได้น้อมนำพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยจะทำโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืนรุ่นที่ เจ็ด เพื่อสร้างนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง เน้นบูรณาการในระดับพื้นที่ สู่การปฏิบัติให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม และจัดให้มีกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเอามื้อสามัคคี เพื่อสร้างจิตสำนึกของข้าราชการ และประชาชนให้เกิดความรักความสามัคคีร่วมกัน ปกป้องสถาบันสำคัญของชาติ และนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาปรับใช้ในการปฏิบัติราชการ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชนครับ